สวัสดีครับ พบกับผมเกื้อฟันเกาอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง สิบ อันดับดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสิงห์บลูเชลซีนะครับ ก่อนจะไปฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเกื้อฟันเกาด้วยนะครับ โอเคครับผมจะมีใครบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันดับที่ สิบ นะครับ จอร์จ ฮิลดอน นะครับ ปี หนึ่งเก้าศูนย์หก ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งสอง นะครับ คนนี้บอกเลยว่าใครรู้จักคือแฟนพันธุ์แท้สิงห์บลูสุดๆนะครับ เพราะคนนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อร้อยกว่าปีกันเลยทีเดียวนะครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ จอร์จ ฮิลดอน นะครับ เป็นนักเตะกองหน้าสัญชาติอังกฤษนะครับ โดยเขายิงให้กับเชลซีไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด ประตูนะครับ ลงเล่น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นัดนะครับ ปัจจุบันนะครับ จอร์จ ฮิลดอน นะครับ ได้เสียชีวิตลงไปแล้วเมื่อวันที่ สิบ กันยายน ปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ด้วยอายุ ห้าสิบหก ปีครับผม อันดับที่ เก้า ครับ เอเดน อาซา ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเก้า นะครับ คนนี้บอกเลยว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ นอกจากเขาจะเป็นนักเตะที่แฟนๆสิงห์บลูชื่นชอบแล้วเนี่ย เขายังเป็นนักเตะที่คอบอลหลายๆคนชื่นชอบอีกด้วยนะครับ อาซา นะครับ เป็นนักเตะที่เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับ หรือปลีกนะครับ สัญชาติเบลเยียมนะครับ อาซา มีจุดเด่นด้านการเล่นบอลแบบสร้างสรรค์ เขามีความเร็วนะครับ แล้วก็มีความสามารถพิเศษในการเล่นฟุตบอลอีกด้วยนะครับ และเขายังได้รับการกล่าวขานว่าเป็นกองกลางตัวรุกที่สามารถเปลี่ยนเกมด้วยการเลี้ยงลูกฟุตบอลอีกด้วยนะครับ บอกเลยว่ากองหลังคนไหนที่เจอเขาเนี่ยถึงกับต้องเอ่ยคำว่าเจอฝันร้ายกันเลยทีเดียวนะครับ โดยอาซานะครับยิงประตูกับเชลซีไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ ประตูนะครับ
ลงเล่น สามร้อยห้าสิบสอง นัด
ก่อนที่จะย้ายไปราชันชุดขาวอย่างเรอัลมาดริดนะครับ ปัจจุบันนะครับอาซามีอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ แล้วตอนนี้ก็ยังค้าแข่งกับเรอัลมาดริดที่สเปนอีกด้วยนะครับผม อันดับที่ แปด นะครับ จอช มิล ปี หนึ่งเก้าสองเก้า ถึง หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ คนนี้ก็เก่าอีกแล้วนะครับ สำหรับแฟนๆสิงห์บลูนะครับ ก็น่าจะไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ โดยจอช มิล นะครับ เป็นกองหน้าชาวอังกฤษนะครับ เขาเล่นกับเชลซีตลอดอาชีพการค้าแข้งนะครับ เรียกได้ว่านี่คือ one man club กันเลยทีเดียวนะครับ โดยจอช มิล นะครับ ยิงประตูให้กับเชลซีไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประตูนะครับ ลงเล่น สองร้อยสามสิบเก้า นัดนะครับ ปัจจุบันนะครับ จอร์จ มิล เนี่ยได้เสียชีวิตลงไปแล้วเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ด้วยอายุ หกสิบเอ็ด ปีครับผม อันดับที่ เจ็ด นะครับ จิมมี่ กรีฟส์ นะครับ ปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นะครับ คนนี้บอกเลยว่าคือตำนานของสิงห์บลูเชลซีอีกหนึ่งคนนะครับ หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเขานะครับ จิมมี่ กรีฟส์ นะครับ เป็นกองหน้าชาวอังกฤษนะครับ ที่มีสไตล์การเล่นที่ครบเครื่องในเรื่องของกองหน้านะครับ เขามีความเร็วนะครับ มีทักษะฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมนะครับ และก็มีการยิงประตูที่เฉียบคมนะครับ และก็เป็นหนึ่งในนักเตะชุดแชมป์โลกของอังกฤษปี หนึ่งเก้าหกหก อีกด้วยนะครับ โดยจิมมี่ กรีฟส์ นะครับ ยิงประตูให้กับเชลซีไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสอง ประตูนะครับ
ลงเล่น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นัด
ปัจจุบันนะครับ จิมมี่ กรีฟส์ ได้แขวนสตั๊ดไปแล้วเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ และตอนนี้มีอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีครับผม อันดับที่หกนะครับปีเตอร์ออสกูดนะครับปี หนึ่งเก้าหกสี่ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับแล้วก็ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะฮะสำหรับคนนี้นะครับเขาเป็นนักฟุตบอลที่มีบทบาทมากในช่วงยุค หกสิบ และ เจ็ดสิบ นะครับปีเตอร์ออสกูดนะครับเป็นนักเตะกองหน้าชาวอังกฤษนะครับและเขายังเป็นหนึ่งในตำนานของสิงห์บลูนะครับที่มีรูปปั้นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อีกด้วยนะครับโดยปีเตอร์ออสกูดนะครับยิงประตูให้กับเชลซีไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ประตูนะครับ
ลงเล่น สามร้อยแปดสิบ นัด
ครับและปัจจุบันนะครับปีเตอร์ออสกูดได้เสียชีวิตลงไปแล้วเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคมปี สองพันหก ด้วยอายุ ห้าสิบเก้า ปีครับผม อันดับที่ห้านะครับรอยเบลลี่นะครับปี หนึ่งเก้าสี่แปด ถึง หนึ่งเก้าห้าหก นะครับสำหรับคนนี้ก็ยังเก่าไปหน่อยนะครับสำหรับแฟนๆสิงห์บลูนะครับรอยเบลลี่นะครับเป็นนักเตะกองหน้าชาวอังกฤษนะครับที่พาเชลซีคว้าแชมป์ลีกสูงสุดมาครองได้เป็นครั้งแรกในฤดูกาล หนึ่งเก้าห้าสี่ ถึง หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับโดยรอยเบลลี่นะครับยิงประตูให้กับเชลซีไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ประตูนะครับลงเล่น สามร้อยหกสิบเจ็ด นัดนะครับปัจจุบันนะครับรอยเบลลี่เนี่ยได้เสียชีวิตลงไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี สองพันสิบแปด นะครับด้วยอายุ เก้าสิบสาม ปีครับผม อันดับที่สี่นะครับดิดิเย่ ดร็อกบานะครับปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบสอง นะครับและก็ในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า นะครับไอ้แมลงสาบนะครับฉายานี้แฟนๆสิงห์บลูต้องรู้จักทุกคนนะครับหนึ่งในนักเตะที่พาเชลซีประสบความสำเร็จมามากมายนะครับได้แชมป์กันเป็นว่าเล่นนะครับพี่ดร็อกบานะครับเป็นนักเตะกองหน้าสัญชาติไอวอรี่โคสต์นะครับแกเป็นนักเตะที่ตัวใหญ่นะครับมีสไตล์การเล่นที่ดุดันนะครับจะเบียดจะลากจะมงจะโขกแกทำได้หมดฮะบอกได้เลยว่าครบเครื่องเรื่องกองหน้านะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ส่งบอลให้แกครับยังไงประตูก็มาแน่นอนนะฮะโดยพี่ดร็อกบาเนี่ยยิงประตูกับเชลซีไปทั้งสิ้นหนึ่งร้อยหกสิบสี่ประตูนะครับ
ลงเล่น สามร้อยสี่สิบเอ็ด นัด
ปัจจุบันนะครับพี่ดร็อกบาเนี่ยได้แขวนสตั๊ดไปแล้วเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันสิบแปด นะครับและตอนนี้พี่แกมีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับผม อันดับที่สามนะครับเคอรี่ดิกสันนะครับปี หนึ่งเก้าแปดสาม ถึง หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับสำหรับคนนี้นะครับผมเชื่อว่าแฟนๆสิงห์บลูรุ่นเก่าเนี่ยรู้จักเขาอย่างแน่นอนนะครับเคอรี่ดิกสันนะครับเป็นนักเตะกองหน้าชาวอังกฤษนะครับเขาเป็นกองหน้าที่ยิงประตูได้เด็ดขาดเอามากๆนะครับโดยเคอรี่ดิกสันนะครับยิงประตูให้กับเชลซีไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประตูนะครับ
ลงเล่น สี่ร้อยยี่สิบ นัด
นะครับปัจจุบันนะครับเคอรี่ดิกสันนะครับได้แขวนสตั๊ดไปแล้วเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับและตอนนี้ก็มีอายุ ห้าสิบแปด ปีครับผม อันดับที่สองนะครับบ๊อบบี้แทมบลิงนะครับปี หนึ่ง เก้าห้าเก้า ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับสำหรับคนนี้แฟนๆสิงห์บลูหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้จักเขานะครับบ๊อบบี้แทมบิงเนี่ยเป็นนักเตะกองหน้าสัญชาติอังกฤษนะครับโดยเขาเคยครองสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของ Chelsea มาถึง สี่สิบเจ็ด ปีนะฮะก่อนที่จะโดนแซงไปได้ในที่สุดนะครับแล้วก็หล่นมาอยู่อันดับที่สองนะครับแต่ถึงกระนั้นนะครับก็ยังถือว่ายิงโหดอยู่ดีนะครับโดยบ๊อบบี้แทมบิงเนี่ยยิงประตูกับ Chelsea ไปทั้งสิ้น สองร้อยสอง ประตูนะครับ
ลงเล่น สามร้อยเจ็ดสิบ นัด
ปัจจุบันนะครับบ๊อบบี้แทมบิงเนี่ยได้แขวนสตั๊ดไปแล้วเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับและตอนนี้เขาก็มีอายุ เจ็ดสิบแปด ปีครับผม และก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ
ปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสิบสี่ นะครับ
บอกเลยว่านี่คือที่สุดของนักเตะ Chelsea นะครับนอกจากแฟนๆสิงห์บลูจะชื่นชอบในตัวเขาแล้วเนี่ยเขายังเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนอีกด้วยนะครับเขาพา Chelsea เนี่ยคว้าแชมป์มากมายนะครับแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับเป็นนักเตะกองกลางสัญชาติอังกฤษนะครับแลมพาร์ดเนี่ยคือกองกลางที่ได้รับการยอมรับว่าดีที่สุดแห่งยุคนะครับเขาเป็นผู้เล่นสไตล์ box to box นะครับมีความฉลาดในการอ่านเกมนะครับและก็ยังยิงไกลได้ดีอีกด้วยนะครับบอกได้เลยว่าช่วงแก peak ๆเนี่ยโอ้โหยิงเป็นเข้านะครับคมกว่ากองหน้าอีกนะครับและก็ยังขยันวิ่งอีกด้วยนะครับเขาเป็นนักเตะที่สม่ำเสมอนะครับรักษาฟอร์มได้ดีตลอดนะครับและก็เป็นกองกลางที่หาใครมาแทนได้ยากมากนะฮะโดยพี่แลมพาร์ดนะครับแกยิงไปทั้งสิ้น สองร้อยสิบเอ็ด ประตูนะครับ
ลงเล่น หกร้อยสี่สิบแปด นัด
ครับปัจจุบันนะครับพี่แลมพาร์ดมีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับและก็ได้แขวนสตั๊ดไปแล้วเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับและตอนนี้นะครับพี่แลมพาร์ดของเราเนี่ยก็ได้มาเป็นกุนซือที่ Chelsea นะครับและก็ทำผลงานได้ดีอีกด้วยนะครับบอกได้เลยว่าเป็นกองกลางที่ยิงประตูได้เยอะกว่ากองหน้าอีกนะฮะเราก็เอาใจช่วยพี่แกนะครับในบทบาทของนักเตะแกก็ทำมาตรฐานไว้ได้สูงมากนะครับส่วนในบทบาทของกุนซือเนี่ยของโค้ชเนี่ยเราก็มาลุ้นกันว่าแกจะสามารถพา Chelsea คว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้หรือเปล่านะครับบอกได้เลยว่าโอ้โหนี่คือที่สุดของนักเตะ Chelsea นะครับผม และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ อันดับดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของ Chelsea นะครับบอกได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยโอ้โหโคตรโหดกันทั้งนั้นเลยนะครับยิ่งอันดับที่หนึ่งเนี่ยผมยกให้เป็น number one ของ Chelsea ตลอดกาลเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยหาใครมาแทนแกได้ยากมากนะฮะก็โอเคครับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอยากติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับและวันนี้ผมเกื้อฟันเกาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ